ถ้ามันไม่ไหวเปลี่ยนก็ได้นะ ฮัลโหล สวัสดีฮะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันอังคารนะครับที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเออ สักวันหนึ่งนะครับ <laughs> ขออภัยทำงานลืมวันลืมคืนกันเลยทีเดียวนะครับ กับช่วงนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะทำงาน detailing หรือว่าอ่าเกี่ยวอะไรกับรถยนต์นะ สามารถจองคิวและติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อย่างวันนี้นะครับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ ลูกค้าเลือกที่จะมาทำ Zymol นะครับ Zymol คือตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาให้ดูก่อนอันนี้เปิดกระป๋องแล้วก็คือน้ำยาเคลือบสีนะครับที่เป็นคานูบ้า มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่างตัวนี้ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็คานูบ้าตัวนี้จะต้องใช้มือในการทำอย่างนี้นะครับจะต้องใช้มืออุ่นอุ่นเพื่อให้น้ำยาไอคานูบ้าเนี่ยละลายแล้วค่อย ป้ายเข้าไปบนรถนะครับสังเกตนะฮะ ก็จะทำอย่างนี้ก่อนแล้วก็นวดนวดเสร็จแล้วก็จะทาเข้าไปโดยใช้มือนะครับก่อนขั้นตอนนี้จะมีการ cleaning ก่อนจะมีตัวน้ำยา clean cleaner ก่อนรอบหนึ่งนะครับตัวนี้สามารถลงได้ทุกชิ้นส่วนเลยนะเพราะว่าอันนี้ออกแบบมาสำหรับสีขาวนะครับก็จะมีความมันเงานะฮะทำให้รถเนี่ยนอกจากว่าที่เคลือบแก้วมาแล้วก็ตามหรือยังไม่เคลือบแก้วนะครับ ทำให้รถมีความฉ่ำมากขึ้นตัวส่วนของน้ำยาเคลือบสีนะครับส่วนใหญ่นะครับจะมีความมัน กว่าอยู่แล้วแต่ว่าอายุการใช้งานเนี่ยจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับการต่อการจอดการตากแดดอะไรพวกนี้เพราะว่าน้ำยาพวกคานูบ้าพวกนี้จะระเหยไปตามแดดนะครับตามตามอากาศไม่ว่าจะเป็นสภาพประเทศไหนก็ตาม น้ำยาพวกนี้ออกแบบมาในมาในประเทศหนาวเขาการันตีอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เดือนอย่างนี้นะฮะแต่ประเทศเราก็อยู่สักเดือนนึงก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเพราะว่าอากาศร้อนเหลือเกินนะครับอย่างที่เห็นนะฮะยังไม่ทันได้อุ่นเนี่ยน้ำยามันก็จะละลายแล้วนะครับแต่ถ้าอุ่นในมือเนี่ยมันก็จะใช้งานได้เยอะหน่อยนี่พาไปดูรอบๆคันสำหรับคันนี้นะฮะ เลือกที่จะลง Zymol ที่ตัวผิวนะครับคันนี้ เคลือบแก้วมาแล้วนะครับเคลือบแก้วมาแล้วก็สามารถลง Zymol ได้นะครับยิ่งทำให้สีมีความมันฉ่ำมากขึ้นสำหรับรถสีขาวนะครับแล้วก็ลูกค้าเลือกโปรแกรมในการ เคลือบ เบาะนะครับภายในนะครับที่ ต้องการทำเพิ่มอีกหนึ่งระดับนะครับตัวนี้นะครับฟอกเบาะก่อนนะครับก่อนที่เราจะเคลือบน้ำยาเคลือบเบาะเข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะฮะเพื่อให้เบาะเนี่ยยังคงความสวยงามทำความสะอาดง่ายนะฮะอยู่กับเราไปนานๆด้วยนะครับก็ขอบคุณท่านลูกค้ามากๆนะฮะที่ให้ความ ไว้วางใจมาณจุดนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ อ๋อยังเนาะอันนี้ทำไปกี่ชิ้นแล้วครับอาจารย์เย่ครับ
หนึ่งสองสาม
อ๋อหนึ่งสองสามเองอ๋อเพิ่งสามชิ้นหน้าเองชิ้นหลังยังไม่ได้ทำชิ้นหลังนี่ cleaner ไปอย่างเดียวอ่านะครับนี่ cleaner ไปอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้เคลือบนะเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะเขาปล่อยไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเขาเคลือบเสร็จแล้วปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะออกจะเช็ดออกภายหลังนะครับก็เป็นขั้นตอนการทำ Zymol wax นะครับที่ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนครับที่ได้รับความนิยมจากร้านเราไม่ว่าจะรถที่เคลือบแก้วไปแล้วก็ตามนะฮะต้องการทำการทำให้รถมันฉ่ำขึ้นนะครับโปรแกรมนี้นะโอเคเลยบางคนนี่คือหลงไหลความเงานะครับหลงไหล อารมณ์ของ wax นะครับก็มาเลือกที่ใช้ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เห็นผลนะครับ และน้ำไม่หยดด้วยนะน้ำกลมบล็อกเลยนะคือคุณสมบัตินี่ hydrophobic เหมือนกันแต่ว่ามัน hydrophobic จากน้ำมัน จาก carnauba นะครับมันเลยทำให้สีรถเนี่ยมีความเงาฉ่ำอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้ฝากระโปรงนี่รู้สึกว่า cleaner wax หรือว่าลงไปยังครับเย่ อันนี้ลงยัง ยังยังแต่ cleaner wax ไปแล้ว เอา cleaner wax ไปแล้วแต่ยังไม่ลง wax อ๋อ cleaner wax ไปแล้วเหรอเนี่ย cleaner wax ไปแล้วยังเงาขนาดนี้นะครับยังไม่ลง wax แล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าลง wax จะเงากว่านี้อีกนะฮะเออดีเนาะ คือคันนี้ รถเขาเคลือบแก้วไปแล้วด้วยหนึ่งนะฮะแล้ว cleaner wax เนี่ยไม่ได้เอาเคลือบแก้วออกนะแค่ชื่อก็บอกอยู่ cleaner wax นะครับ cleaner ในส่วนที่มันดำๆเอ่อส่วนที่มันเช็ดยากอยู่นะครับแล้วก็ลง wax zymol wax ไปอีกหนึ่งทีนะครับอันนี้โหอาจารย์เย่ก็บอกว่าถ้าไม่ได้ทำแต่อาจารย์เย่โชว์ให้ดูเลยนะครับนี่ครับ นี่นะครับลงแล้วก็ลงไปที่อย่างนี้นะครับ ลงได้หมดเลยนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับ ป้ายเข้ามานิดนึงไม่ต้องใช้เยอะนะครับอย่างกระปุกหนึ่งก็ใช้ได้หลายหลายคันอยู่นะครับถ้าลูกค้าอยากจะ นำไปใช้เองนะครับลองดูอย่างช่วงนี้นะฮะไม่ได้ออกจากบ้านนะครับไม่กล้าไปที่ไหนล้างรถเองและอยากให้รถเงานะฮะไม่ถึงขั้นเคลือบแก้วก็ใช้ zymol wax นี่ก็ได้นะครับก็มีพิธี มีขั้นตอนที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากจะรู้ว่าขั้นตอนในการทำ zymol wax เนี่ยเป็นยังไงนะก็เปิด YouTube ดูในช่องของ RPM Auto Detailing หรือ มิคกี้ ก็ได้เฮ้ย มิคกี้ ไม่มีนะมีแต่ห้องช่องของ อาร์ พี เอ็ม นะจะเป็นจะเป็นขั้นตอนการทำ zymol wax หรือถ้าใครอยากจะรู้นะเดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะทำให้ดูกันอีกนะครับคือเราจะลงยังไงก็ได้นะแต่ลงให้ทั่วให้เยอะที่สุดเอาให้น้ำมันนะที่อยู่ที่มือเนี่ยที่มือเราที่ลงไปเมื่อสักครู่นี้ออกให้หมดนะฮะ ให้อยู่ที่ตัวรถให้หมดนะครับถ้าท่านได้ลองทำดูท่านจะรู้ว่าน้ำมันมันจะค่อยๆออกไปที่ที่ตัวรถนะครับจำเป็นอย่างยิ่งต้องใช้มือนะฮะเพราะว่ามือมีอุณหภูมิที่ทำให้ wax เนี่ยมันละลายนะครับหลังจาก wax ที่ละลายไปแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งนะฮะถ้าอยู่บนตัวรถเนี่ยเขาจะเริ่มแห้งเริ่มแห้งเสร็จตอนที่แห้งเนี่ยมันจะเซ็ตตัวเข้าอยู่กับในผิวหรือบนผิว มันจะเช็ดยากนิดหนึ่งตอนเช็ดเนี่ยไม่ต้องมีแรงเลยนะครับค่อยๆปล่อยไปนะครับค่อยๆปล่อยไปเดี๋ยวมันจะค่อยๆออกไปเองไม่ต้องออกแรงกดทั้งนั้นนะฮะออกแรงกดรถเป็นรอย แล้วเดี๋ยวท่านจะเห็นความสุดของเขานะฮะว่าเวลาลง wax เรียบร้อยแล้วแล้วก็เวลามันแห้งจะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นปะเริ่มเป็นฝ้าๆอย่าตกใจนะเช็ดเบาๆออกเลยนะจะสวยงามมากขอขอทดสอบหน่อยดิมีมีผ้าไหม มีผ้าให้ลองไหม อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมได้อยู่เนาะ อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ นี่เดี๋ยวผมใช้ผ้าพับให้หน่อยดิ พับให้น้ำหนึ่งพับพับพับหน่อยนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเล็กน้อยตรงไฟหน้านะ ว่าความสวยของเขานะ ไม่ต้องออกแรงเลยนะก็คืออย่าง Zymol Wax เนี่ยครับไม่ต้องออกแรงเช็ดนะครับคือปาดเบาๆนะครับวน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 เบาๆเนี่ยมันค่อยๆเริ่มออกเห็นไหมสังเกตสังเกตนะ มันจะค่อยๆเริ่มออกเองนะครับไม่ต้องออกแรงมากนะครับเนี่ยเห็นไหม และความเงานะครับโคตรเงานะครับแล้วก็ลื่นมากนะฮะ แล้วปล่อยสักพักหนึ่งนะประมาณสักอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงความลื่นจะลื่นกว่าเดิมอีกนะครับหรือถ้าใครนะฮะรู้สึกว่าเอ้ยรถยังไม่คมก็หา detailing นะฮะ มาเช็ดอีกทีตอน อ่าตอนเช็ด wax เสร็จนะสังเกตนะผมไม่ได้ออกแรงนะผมวนๆธรรมดาธรรมดานะครับแล้วก็แล้วมันก็จะเงาอย่างเงี้ยแล้วถ้ามีน้ำนะถ้ามีน้ำเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูขอน้ำหน่อย อ่าขอน้ำหน่อยนะฮะนี่นะครับที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับ ว่ามันเป็น hydrophobic อะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ ว่า hydrophobic ของ Zymol มันเป็นยังไงนะครับมันจะมันจะเหมือนเคลือบแก้วเลยนะฮะสำหรับใครที่ที่ไม่ได้ไปเคลือบแก้วหรืออะไรนะครับเดี๋ยวผมโชว์น้ำให้ดูนะอันนี้เป็นน้ำเปล่านะเห็นไหม เห็นไหม น้ำก็จะกลมอย่างเงี้ยเหมือนกับเคลือบแก้วเลยนะครับเหมือนกับเคลือบแก้วเลยแต่ว่าตัวนี้มันจะอยู่ได้ไม่นานแต่ว่าได้อารมณ์อารมณ์นั้นเลยนะแล้วก็เช็ดออกง่ายเช่นกันนะครับแล้วเวลาฉีดอีกก็ยังอยู่นะไม่ใช่ว่าหายไปนะอันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำยามันหายไปหมดนะครับ เป็นผลประโยชน์ลูกค้าไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะมิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะขอลาไปทำงานต่อก่อนวันนี้มิกกี้ RPM ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ